นี่แกเป็นไรเนี่ย เฮ้ย นี่รู้ว่าเมนจะมาทำไมถึงไม่ระวังตัวเองเลยวะ แล้วแบบนี้ใครจะไปนอนได้
หลง เราก็แค่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ก็นอนได้แล้วนะ
สกปรกขนาดนี้ใครจะไปกล้าทำวะ มีมือมีตีนก็ทำเองดิวะ
เฮ้ย
หนูเป็นอะไรอะ
เออคือว่า เหมือนประจำเดือนหนูมาแล้วอะพี่
พี่ว่าแล้วต้องมาวันนี้แน่เลยอะแสดงว่าเดือนนี้เนี่ยประจำเดือนหนูมาตรงแล้วเนี่ย งั้นหนูรอพี่ตรงนี้แป๊บนึงนะ แล้ว เนี่ย พี่ไปต้มไข่มา เขาบอกว่าไข่อุ่นๆเนี่ยช่วยลดอาการปวดท้องได้นะ มาเดี๋ยวพี่ช่วย ตรงนี้เนาะ
เฮ้ย
นี่แกเป็นไรเนี่ย เฮ้ย นี่รู้ว่าเมนจะมาทำไมถึงไม่ระวังตัวเองเลยวะ แล้วแบบนี้ใครจะไปนอนได้
หลง เราก็แค่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนใหม่ก็นอนได้แล้วนะ แต่ว่าตอนนี้หลงช่วยแก้มหน่อยได้ไหมแก้มปวดท้องมากเลยอะ
ช่วยเหรอทำไมหลงต้องช่วยด้วยล่ะนี่แกเป็นคนทำเปื้อนเองนะ แล้วอีกอย่างอะสกปรกขนาดนี้ใครจะไปกล้าทำวะ มีมือมีตีนก็ทำเองดิวะ
หลง คือแก้มไม่ได้ตั้งใจซะหน่อยอะ ทำไมต้องว่ากันขนาดนี้ด้วยอะ ไม่ช่วยแล้วยังจะด่าอีก
นี่ว่าไม่ได้เหรอ นี่แกเป็นคนผิดเองนะ หลงจะไปนอนที่โซฟาแล้วทำความสะอาดด้วยล่ะ น่าขยะแขยงว่ะจะอ้วก
ได้ในเมื่อหลงรังเกียจแก้มขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องไปนอนหรอกที่โซฟาออกจากบ้านแก้มไปเลยเราเลิกกัน
ได้ เลิกก็เลิกเว้ย
ทุกครั้งที่มีปัญหาหลงไม่เคยคิดที่จะช่วยแถมยังมาด่าซ้ำอีกมันเลยกลายเป็นแผลในใจของฉันฉันเลยกลัวแล้วก็เซนซิทีฟกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ขอบคุณมากเลยนะคะ แต่ว่า หนูว่าหนูไปนอนในห้องรับแขกดีกว่า หนูกลัวว่าหนูจะทำให้ที่นอนเปื้อนไปมากกว่านี้อะ
นี่แก้ม แก้มเห็นพี่เป็นคนยังไงเนี่ย ยิ่งเวลาแบบนี้เนี่ยพี่ต้องอยู่ดูแลหนูให้ดีที่สุดสิ ถึงพี่จะเจ็บแทนหนูไม่ได้เนี่ย แต่พี่ก็ไม่ปล่อยให้หนูทรมานอยู่คนเดียวหรอก พี่ช่วยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
แกอยากจะแต่งงานงั้นเหรอ ได้สิ แต่ว่าแกเนี่ยต้องเรียกสินสอดมาห้าแสนนะ เพราะว่าฉันเนี่ยจะเอาเงินไปให้น้องชายแกสร้างเรือนหอใหม่ ถึงเวลาแล้วนะที่แกเนี่ยจะต้องทดแทนบุญคุณของฉัน
แม่ ทำไมแม่ไม่นึกถึงหนูบ้างอะ ทำไมแม่เอาแต่ห่วงน้องชายคนเดียวอะแล้วหนูล่ะแม่ แม่เคยนึกถึงความรู้สึกของหนูบ้างไหมอะ
แล้วไง ก็คนที่มันสืบสกุลของฉันเนี่ย มันคือน้องชายของแก ไม่ใช่แก
ได้ ในเมื่อในสายตาทุกคนเนี่ยมีแต่น้องชาย งั้นวันแต่งงานของหนูเนี่ยหนูถือว่าหนูไม่มีญาติละกันหนูมันก็แค่เด็กกำพร้านี่
นี่แกว่าอะไรเนี่ย แกนี่ช่างกล้าเนาะ
ถ้าหนูอยากร้องเนี่ย หนูก็ร้องมาให้หมดเลยนะ พี่จะคอยอยู่ข้างๆหนูเสมอ ส่วนเรื่องสินสอดเนี่ย หนูไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่เตรียมไว้ให้หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ แต่ฉันรับไว้ไม่ได้หรอก
หนูไม่ต้องคิดมากหรอก เงินเนี้ย พี่ไม่ได้ไปขอครอบครัวมา เนี่ยเงินเก็บของพี่ทั้งหมดเลยนะ หนูรับไว้เถอะ คนอื่นนะ เขาทำให้หนูยังไง พี่สัญญาว่าพี่จะทำให้หนูสองเท่าเลยนะ แล้วพี่เนี่ย จะคอยอยู่ข้างๆหนู และจะเป็นทุกอย่างให้หนูเอง
อะไรของแม่คุณเนี่ย ในสายตามีแต่น้องชายเหรอวะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ ฉันชินแล้วอ่ะ
งั้นเอาแบบนี้ ค่าสินสอดเนี่ยคงไม่จำเป็นหรอก เพราะถ้าเอาให้แม่คุณไปเนี่ย ยังไงแม่คุณก็เอาให้น้องชายคุณอยู่ดี คงไม่เหลือถึงมือพวกเราหรอก แบบนี้ผมก็ขาดทุนแย่เลยดิ อ่ะรู้ละ งั้นเดี๋ยวผมขอไปปรึกษาพ่อแม่ก่อนนะ
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยววันนี้อยากกินอะไรอ่ะสั่งเต็มที่นะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
เอ้า ทำไมคุณไม่กินล่ะ หรือว่าอาหารไม่ถูกปาก
อาหารแพงขนาดนี้ใครจะไปกล้ากินวะ ก็แค่เลื่อนตำแหน่งเองฉลองกันที่บ้านก็ได้นี่ ไม่จำเป็นต้องมาที่ร้านเลย
เออฉันก็แค่อยากออกมาฉลองนอกบ้านเฉยๆอ่ะ
เอ่อทั้งหมดเก้าร้อยแปดสิบบาทครับ
โอเคครับ เฮ้ย โทรศัพท์แบตหมดได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูจ่ายเอง
สแกนตรงนี้ได้เลยครับ
เรียบร้อยค่ะ
ครับ
วันนี้ผมไม่โกรธคุณละ เห็นแก่ที่คุณได้เลื่อนตำแหน่งไง ไหนๆอาหารพวกนี้ก็จ่ายไปละ งั้นเดี๋ยวผมช่วยคุณกินนะ อร่อยเนาะ
เออพี่ทามคะ คือว่า แก้มอยากกินสเต็กอะพี่ แต่ว่าราคามันแพงไปหน่อยอะ
อืม อ๋อถ้าหนูอยากกินอ่ะหนูก็สั่งสิ เรื่องราคาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะ แค่หนูมีความสุขเนี่ย พี่ก็พอใจแล้ว
โอ๊ย
อ๋อ พี่บอกแล้วไงเดี๋ยวพี่ตักให้อ่ะ ถ้างั้นรอแป๊บนึงนะ
โธ่ นึกว่าจะหาได้ดีกว่านี้ซะอีก แล้วเมื่อก่อนเนี่ย หาว่าผมไม่ดูแลแฟน แล้วผู้ชายคนนั้นมันต่างจากผมตรงไหนอะฮะ นี่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิงหรือไง ที่จะต้องให้คนอื่นมาดูแลตลอดอะ
อย่ามาพูดแบบนี้นะ พี่ไทม์เนี่ยเขาไม่ได้เหมือนคุณซะหน่อย เวลาที่ฉันเจอปัญหาอะไรเนี่ยเขาไม่เคยทิ้งฉัน ให้แก้ปัญหาคนเดียวด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอ แล้วไอ้ทามมันหายหัวไปไหนอะ
นี่ที่รักดีนะเนี่ยที่ข้างร้านมีร้านยาอยู่พอดีเลยอะ มาเดี๋ยวพี่ทำแผลให้ ตัวนี้ใช่ไหม
นี่หลง มัวทำอะไรอยู่อ่ะทำไมไม่รีบไปเคลียร์บิลค่าอาหาร
เออ ที่รักคือ ผมจ่ายค่าผ่อนบ้านไปหมดแล้วอะ ไม่เหลือตังค์แม้แต่สักบาทเดียวอะ ที่รักช่วยเข้าใจก่อนได้ไหมอะ
ไม่มีเงิน ไม่มีเงินยังสาระแนจะมีแฟนอีก จ่ายค่าผ่อนบ้านหมดแล้วมันยังไงอะยังไงบ้านหลังนั้นเนี่ยก็เป็นชื่อของฉัน ถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็ไปหางานที่สองงานที่สามทำสิ และยังไงค่าอาหารวันเนี้ย หลงก็ต้องเป็นคนจ่าย
ที่รัก ที่รัก
การที่เราได้รักใครสักคนแล้วถูกรักกลับเนี่ยนับว่าเป็นความโชคดีที่สุดเลย